สงกรานต์ควงแมทร่วมงานสมาคมแม่บ้าน ออร่าจับ คนแซวเตรียมเป็นคุณนายตำรวจ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คอย support กันและกันมาโดยตลอดสำหรับคู่ของนางเอกสาวแมทภีรนีย์และไฮโซหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ไม่ว่าจะกี่ดราม่าก็จับมือกันแน่นเสมอ แถมยังมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง เมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งควงฝ่ายหญิงไปร่วมฉลองวันเกิดคุณพ่อไพรวงษ์เตชะณรงค์แฮปปี้พร้อมหน้าครอบครัวเลยทีเดียว ล่าสุดสงกรานต์ไปร่วมเปิดร้านของสมาคมแม่บ้านตำรวจ ก็ได้ควงแฟนสาวคนสวยไปด้วย พร้อมโพสต์ภาพบรรยากาศลงในอินสตาแกรมระบุว่าร้านปันรักเปิดอย่างเป็นทางการแล้ว มีผลิตภัณฑ์หลากหลายให้ช็อป เพื่อส่งเสริมสนับสนุนครอบครัวตำรวจทั่วประเทศ ขณะที่แมทภีรนีย์ก็โพสต์ภาพช่วยโปรโมทเช่นกัน แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์เพียบ ชื่นชมลุคนี้ของนางเอกสาวสวยมาก รวมถึงถูกแซวเป็นคุณนายตำรวจแล้ว จากการไปช่วยสมาคมแม่บ้านตำรวจ